สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมาพบกับลมฟ้าพยากรณ์กับดิฉันนภาพรช่างกลและพี่บิ๊กไฟว์ใจดีเช่นเคยค่ะบ้านเรายังคงมีฝนฟ้าคะนองอย่างต่อเนื่องเกิดจากอิทธิพลของร่องมรสุมและลมมรสุมค่ะ ช่วงนี้บ้านเรายังคงมีฝนฟ้าคะนองอย่างต่อเนื่องนะคะเกิดจากอิทธิพลของลมมรสุมและร่องมรสุมนั่นเองแม้ว่าในช่วง 1-2 วันนี้บ้านเราฝนจะเบาบางลงก็ตามค่ะสาเหตุก็เนื่องมาจากว่าร่องมรสุมเลื่อนขึ้นไปพาดผ่านที่เมียนมาและประเทศลาวตอนบนขณะเดียวกันค่ะก็ยังคงมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมในบ้านเราอยู่แต่ในช่วงวันที่ 21-25 กันยายนค่ะบ้านเราจะมีฝนเพิ่มขึ้นและเกิดฝนตกหนักได้เนื่องจากความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นจากประเทศจีนจะดันให้ร่องมรสุมเลื่อนลงมาพาดผ่านที่บ้านเรารวมถึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็ยังคงพัดปกคลุมอยู่บ้านเราจึงมีฝนเพิ่มขึ้นต้องรับมือกับฝนตกหนักกันด้วยนะคะ โดยบิ๊กไฟว์เตือนภัยในวันนี้ค่ะยังคงต้องเตือนใน 25 จังหวัดโดยเฉพาะด้านตะวันออกของภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกนะคะต้องระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักฝนที่ตกสะสมอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ขณะที่ข้อมูลของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสรุปพื้นที่น้ำท่วมตั้งแต่วันที่ 4 กันยายนจนถึงวันนี้นะคะมีพื้นที่น้ำท่วมทั้งหมด 35 จังหวัดด้วยกันส่วนใหญ่จะคลี่คลายแล้วยังคงเหลือแค่ 3 จังหวัดที่ยังคงมีน้ำท่วมอยู่ที่จังหวัดตากสุรินทร์แล้วก็ปทุมธานีส่วนในพื้นที่ของกรุงเทพค่ะก็ยังคงเหลือที่เขตลาดกระบังแล้วก็ประเวศแต่สถานการณ์ก็คลี่คลายตามลำดับนะคะถึงอย่างไรก็ตามค่ะในช่วงหน้าฝนสิ่งต่างๆก็อาจจะต้องระวังการโดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพนะคะคุณผู้ชมโดยโรคหน้าฝนนั้นสิ่งที่ต้องระวังก็คือโรคผิวหนังอีกด้วยโดยเฉพาะในช่วงหน้าฝนค่ะอากาศจะมีความชื้นสูงแบคทีเรียแล้วก็เชื้อรานั้นจะเจริญเติบโตได้ดีค่ะโรคที่มากับหน้าฝนก็คือโรคผิวหนังนะคะไม่ว่าจะเป็นโรคน้ำกัดเท้าค่ะเมื่อเดินลุยน้ำแล้วเนี่ยขึ้นมาจากน้ำต้องล้างเท้าให้สะอาดเช็ดให้แห้งกันเลยทีเดียวนอกจากนี้ค่ะโรคกากเกลื้อนก็เหมือนกันนะคะเมื่อเดินตากฝนแล้วกลับถึงบ้านค่ะต้องรีบเปลี่ยนเสื้อผ้าในทันทีใส่เสื้อผ้าที่แห้งแล้วก็สะอาดอีกด้วย รวมไปถึงโรคผิวหนังอักเสบจากภูมิแพ้สามารถเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะคะดังนั้นต้องสวมใส่เสื้อผ้าที่สามารถระบายเหงื่อระบายอากาศได้ดีอีกด้วยนอกจากนี้ค่ะโรคเท้าเหม็นสามารถเกิดขึ้นได้นะคะเนื่องจากว่าเราใส่รองเท้าที่อับชื้นถุงเท้าที่อับชื้นแล้วก็เหงื่อออกที่เท้ามากค่ะดังนั้นต้องสวมใส่รองเท้าถุงเท้าที่ระบายอากาศได้ดีนะคะ นอกจากนี้ความชื้นและความร้อนค่ะยังทำให้เกิดอาการสิวเห่อได้อีกด้วยนะคะ การสวมใส่หน้ากากอนามัยก็ยิ่งทำให้สิวเห่อเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นค่ะ คุณผู้ชมต้องเลือกหน้ากากอนามัยที่สามารถระบายอากาศได้ดี และถ้าอยู่คนเดียวค่ะ ถอดหน้ากากอนามัยบ้างก็ได้นะคะ มาดูสภาพอากาศรายภาคในวันพรุ่งนี้กันหน่อยค่ะ ทั่วทุกภาคยังคงมีฝนฟ้าคะนองอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยในภาคเหนือค่ะ มีฝนอยู่ที่60%ของพื้นที่นะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็เช่นเดียวกันค่ะ มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น มีฝนอยู่ที่70%ของพื้นที่อีกด้วย ภาคกลางค่ะ มีฝนฟ้าคะนองอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ มีฝนอยู่ที่40%ของพื้นที่ แม้ว่าฝนจะเบาบางลงบ้างก็ตามค่ะ ส่วนในภาคตะวันออกนะคะ มีฝนอยู่ที่70%ของพื้นที่ ไปกันที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยค่ะ มีฝนอยู่ที่40%ของพื้นที่ในทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งอันดามันค่ะ มีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ในทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร ส่วนที่กรุงเทพและปริมณฑลค่ะ ยังคงต้องรับมือกับฝนฟ้าคะนองกันอยู่นะคะ มีฝนอยู่ที่60%ของพื้นที่ ขณะที่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ จะมีฝนเพิ่มขึ้นอยู่ที่80%ของพื้นที่นะคะ มาดูสภาพอากาศในต่างประเทศกันหน่อยค่ะ ยังคงต้องจับตากับพายุไต้ฝุ่นนันมาดอ พายุลูกนี้นะคะ เป็นลูกที่ 14 ซึ่งก่อตัวในมหาสมุทรแปซิฟิกค่ะ แล้วก็มีความรุนแรงเป็นอย่างมาก ทวีความรุนแรงเป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่นเลยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะพายุลูกนี้ได้เคลื่อนขึ้นฝั่งที่ประเทศญี่ปุ่น แล้วก็เกิดความเสียหายเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา หลังจากนี้ค่ะก็จะเคลื่อนตัวไปด้านตะวันออกนะคะแล้วก็จะพัดถล่มที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น แล้วก็รวมไปถึงพื้นที่ของเกาะฮอนชูอีกด้วย ดังนั้นค่ะ ใครจะเดินทางในช่วงเวลาดังกล่าว ตรวจสอบสภาพอากาศกันให้ดี วางแผนการเดินทางกันด้วยนะคะ มาดูสภาพอากาศรายทวีปในวันพรุ่งนี้กันหน่อยค่ะ ในพื้นที่ของเอเชียนะคะ อย่างเช่นที่กรุงโตเกียวบอกไปแล้วค่ะ ช่วงนี้มีฝนเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็คาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนองจากอิทธิพลของพายุนันมาดออีกด้วย ไปกันที่ทวีปยุโรปกันหน่อยค่ะ ที่มอสโกตอนนี้มีเมฆบางส่วนอากาศดีนะคะ อากาศเย็นสบายเลยทีเดียว ไปที่ทวีปอเมริกาค่ะ โดยเฉพาะอเมริกาใต้เอง ตอนนี้พายุเฮอริเคนฟิโอนาตอนนี้ค่ะพัดถล่มในพื้นที่ของเปอร์โตริโกได้รับความเสียหายเป็นอย่างมากเลยนะคะ ไปกันที่ทวีปออสเตรเลียในวันพรุ่งนี้ค่ะ ที่เพิร์ธตอนนี้มีเมฆบางส่วนนะคะ อากาศเย็นสบาย ที่ออกแลนด์ค่ะ ก็มีเมฆมากนะคะ อากาศเย็นสบายเช่นเดียวกันค่ะ ใครที่จะท่องเที่ยวในทวีปของออสเตรเลียนะคะ ถือว่าอากาศดีเลยทีเดียว เตรียมเสื้อกันหนาวบางๆไป ก็ถือว่าดีเลยทีเดียวนะคะ มาดูสีสันในต่างประเทศกันหน่อยค่ะ จะพาคุณผู้ชมไปที่อียิปต์นะคะ นักอนุรักษ์นิยมที่นั่น รวมถึงผู้ที่ดูแลสิ่งแวดล้อมค่ะ เขาร่วมมือกันนะคะ ในการดูแลสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ค่ะ โดยมีการเก็บเศษขยะ เก็บขวดพลาสติกจากแม่น้ำไนล์ค่ะนำมารีไซเคิลสร้างเป็นพีระมิดขนาดใหญ่ เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่รวมถึงนักท่องเที่ยวค่ะ ได้ตระหนักรู้ถึงเรื่องของการดูแลสิ่งแวดล้อม และการรีไซเคิลมีความสำคัญเป็นอย่างมาก และโดยเฉพาะในอนาคตค่ะ ขอให้ทุกคนร่วมกันดูแลสิ่งแวดล้อมอีกด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้ลมฟ้าพยากรณ์กับนภพรช่างกลและพี่บิ๊กไฟว์ใจดี ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ